คือตอนนี้เลือกเกมอยู่ในไหน
เข้าแบบแล้ว
ว้าว น่าสนใจดีนี่อ้อ อุ้ยชอบอ่ะ
ใช่ไหม
โอรีวายดูปืนรีวายสุดยอดเลย เข้ากับยกทำอะไรอยู่นะ <laughs> นี่ตรงนี้คนเยอะเลย
เอามาแล้ว
เร็ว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 เริ่มในอีก1
เอา
วินาทีโอ้
โอเคทุกคนเราวันที่ไหน
เอาละทุกคนฟังนะบ้านนี้มีแมลงสาบที่โคตรอันตรายตัวใหญ่ใหม่เลยเราต้องการที่จะลักฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โอเคเตรียมตัว
ครับ ครับผม ครับจ๋า เอ้ยอย่าอ้อพระเจ้าช่วย
โอ้พระเจ้าจอร์จโคตรแหลกเลย
เพลงจากใจที่เฮ้ยมีคนโดนกินตายเลยน่าสงสารมากเลยเรามาไม่ทันเพลงจากใจที่ฉันมีเป็นเพลงของพี่ยุ้ยจิรนันท์โอ้ผมต้องลองหาฟังดูแล้วแต่คงจะฟังในไลน์
ต้องกระโดดก่อน
แล้ว
นี้ไม่ได้ มาโอ๊ยทำไมเป็นสีแบบนี้ภาพสวยจัด
ผมนะ ไม่ตุยหรอก เอ้ยเอ้ยเฮ้ยลุยอย่างนั้นเลยเหรอธุรกิจใหม่สังหารมัน รับทราบครับทหารไฟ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 
มันจะไม่มาวางไข่ในตัวเราใช่ไหมท่าน
โอ้
เตรียมพร้อมนะเปิดประตูไปเจอแมลงสาบ
บุก
โอ้
โย
นี่คือผู้คนที่โดนแมลงสาบวางไข่ใช่ไหมเนี่ย
โคตรแหลกเลย
มันใส่เพลง epic แต่เพลงเบาไปนิดนึงนะผมว่า
ใครถือเรียกคนสุดท้ายเป็นเกย์
เอาไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
อ้าว จะเอาอังกฤษเอาสเปนอีกเอลอะไรเหรอเอ็มหมา
เต้น
มาขายต้นดุด
ฮะ
มาขายต้นดุด
<laughs>
ดีมากสหายไม่มีแมลงสาบตัวไหนหรอกผมเป็นได้แล้วเฮ้ยระวังนะ
ตั้งอยู่
มันตัวใหญ่เลยนะนั่นน่ะเอาไปตีง่าย
ไหนอะ หมายความว่าไงอย่า
ชอบ
เออ
คุ้มกันเชฟ
จึ้งเลยเนี่ย
มาเดี๋ยววะมาเดี๋ยววะ
จึ้ง
ไอ้พวกที่รูปร่างเหมือนมนุษย์แต่น่าจะโดน พวกมัน ไม่อยากพูดเลยวะ
ควบคุม
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเลย
ไอ้พวกที่แบบว่ายังไงโดนฝังไข่ในตัวหรือเปล่าโดนมันกาทำมิดีมิไลท์แล้วก็ถูก
ฮะ
พูดยังไงดีวะทฤษฎีหนึ่งอะนะก็ไม่รู้สินะผมก็ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของเกมนี้เหมือนกันแต่ผมว่าพวกเราคงจะไม่เป็นแบบพวกเขาแล้วกันมองว่านะ อ๋อ นั่นไงผมบอกแล้ว
เฮ้ย ควบคุมประชันการเครื่องที่หนึ่ง
สู้เพื่อมนุษยชาติฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พวกมันซะ
ไวฟูไวฟูฟอร์เอเวอร์วันซอย
<laughs> ผมขออนุญาตบอกสักนิดนึงนะครับผมนะในบนโลกใบนี้เนี่ยมีแมวจำนวนมากเลยนะครับผมนะที่เผลอกินแมลงสาบเข้าไปแล้วก็เสียชีวิตหรือไม่ก็ป่วยหนักจนอาการโคม่าเลย
แมลงสาบมันสกปรกและมีพยาธิและแมวก็ไม่รู้ก็เผลอกินเข้าไปมันเป็นเรื่องปกติแล้วมันก็จะมีพยาธิอยู่ข้างในแล้วก็แกไม่ มันซอยแกต้องโดนประหารได้หมดทุกตัวเลย
มันต้องอย่างนี้สิ
มา
ยำยำยำ
จัดการอย่า
วันสามอารมณ์ยำยำ
เดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้ใช่แล้วจ้องต่อต้านแมลงสาบให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ถือปืนให้เขา ที่ท่อ
ของแกก็มา เพื่อชิลาล่าไป เพื่อทุกคนเพื่อในอนาคต
มาดิวะมาดิวะโอ้
อย่า
ไอ้ไอ้มึงปล่อยลูกปล่อยหลานออกมา
เลย
มึงปล่อยลูกปล่อยหลานออกมามึงปล่อยลูกปล่อยหลานออกมา ฆ่ามัน ฆ่ามัน
แม่งกูไปพอขึ้นเต่า
ฆ่ามัน อะไรวะ
มันหนีไปแล้ว
ตีอะไรอยู่เนี่ยฮะตีอะไรอยู่เนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้ว วิ่งไปทหาร
บัตไซ
เพื่อคนรุ่นหลัง
อย่า ของฮารุโตะสถานฟ้าแกต้องการไปคุยของ
เรียบร้อย
กิน
เล่นได้ดีนี่แต่มันไร้ความหมาย
หมายความว่าไงเฮ้ยเล่นอะไรอ่ะ
มันไร้สา
คุณกำลังอิน
ทั้งหมดที่แกทำไปไร้ค่า แม่ชายคนนี้ไปก่อนไปคุยกับงานมะม่วง
จบได้ดีมากเลยนะ
ต่อไหม
แต่กูจะทำได้ยังไงเนี่ยคงไม่ได้เจ็บมากนี่พี่น้อง